We'll live like spoiled royalty, lovers and partners, partners in crime. Partners in crime.
ท่านเปา ช่วยโปรดช่วยข้าด้วยไอ้เจ้าหมอนี่มันทำร้ายข้า ช่วยจัดการให้หน่อยนะท่านเปา
ประหาร
ครับท่านเปา ก็สวัสดีนะวันนี้ก็มีรายการมิสเตอร์หมูโดนะหมูเคนะวันนี้ก็จะมาสอนการทำเครื่องยิงอัตโนมัติแถมติดไฟด้วยนะฮะก็เป็นอาวุธที่แม่งโคตรโหดเลยนะฮะขนาด Iron Golem ยังตายนะฮะ โอ้หมดไปหลายนัดเหมือนกันนะเนี่ย Iron Golem นะฮะโอเคก็วันนี้ก็จะมาสอนการทำเครื่องยิงแบบ enchant นะฮะไม่ใช่ดิ machine gun ดิ เป็นปืนกลแบบติดไฟด้วยได้ด้วยนะฮะเนี่ย นี่ ก็สามารถทำได้นะฮะแต่ว่านี้ <laughs> ลูกกระสุนก็หมดไปแล้วนะฮะอ๋อโอเคอ๋อยังมีอยู่เดี๋ยวลองยิงอีกสักนิดนึงดูนะฮะว่ามันจะแรงแค่ไหนนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะสอนสร้างเลยนะฮะเดี๋ยวลองทดสอบดูก่อนฮะ เนี่ยเวลายิงฮะ เห็นไหมจะยิงออกเป็นลูกไฟนะฮะ ก็เป็นอะไรที่สวยงามมากเลยนะฮะแต่ว่าเป้านี่ต้องตรงด้วยนะฮะไม่ใช่เป้าแบบดูนะฮะ แม่จะไม่โดนนะฮะโอเคเก็บลูกกระสุนแบบมันเหล็กนะฮะ <laughs> ถ้าเห็นไออะไรนะถ้าเห็นลูกศรนะฮะโอเค ก็จะมาสอนสร้างเลยนะอันดับแรกที่ต้องเตรียมนะคือบล็อกนะฮะบล็อกอะไรก็ได้ ถึงพอเป็นบล็อกนี้นะฮะแล้วก็ slab นี่นะฮะ โอเคแล้วก็ลาวา ไหนลาวาวะ โอเคนี่ลาวานะฮะ แล้วก็ redstone แล้วก็ นี่ครับ redstone อะไรสักอย่างเนี่ยโอเคก็จะมาสอนสร้างเลยนะฮะเดี๋ยวแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ wooden slab นะฮะนี่ slab อยู่ไหนวะเดี๋ยว slab หาย slab หายเฉย slab โอเคเอาเป็น slab นี่แล้วกัน วิธีสร้างนะฮะนี่ เอ้ยไม่ใช่ <coughs> ปิดนะฮะ ก็นี่ไปนะสร้างต่อ กว้างสัก3บล็อกนะฮะ กว้าง5นะฮะแต่ว่าเราใช้พื้นที่จริงๆ3นะฮะ โอเค แล้วก็ สูง เอ้ยยาวดิยาวสักประมาณ4นะฮะ ยาว4ยาว5ก็ได้นะแล้วแต่ โอเคนะฮะ แล้วก็คุณก็ทำอย่างนี้นะฮะ นี่ วางตรงนี้แล้วก็วาง redstone แบบนี้นะฮะ นี่แล้วก็ ทำแบบนี้ ฮะ แล้วก็ dispenser ด้วยนะฮะ ลืมวาง dispenser นะสำคัญเลย dispenser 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 นะโอ้ เดี๋ยววางผิดนะฮะ โอเคตรงนี้เอาออกก่อน นี่ฮะวาง dispenser อย่างนี้นะฮะ โอเค แล้วก็วางอย่างนี้นะฮะ แล้วก็กั้นกำแพงนะฮะ โอเคกั้นไปนะฮะ กั้นอันนี้สร้างอาจจะสร้างยากหน่อยนะฮะแต่ว่าก็ต้องพยายามนะฮะ โอเคแล้วก็ได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะถ้าคุณนี่นะปิดไปเลยนะตรงนี้ปิดตำนานไปเลย โอเคปิดเลยนะฮะ ปิดนี่ก็ปิด โอเคปิดหมดแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยว แล้วก็วางสแลบนี่นะฮะ โอเค แล้วก็ให้คุณนี่นะฮะทำการเอานี่มา เป็นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่านี่นะแล้วก็ให้คุณเนี่ยปรับเข้าไปในการตั้งค่าของ Minecraft นะฮะ แล้วก็คลิกที่ตรงรูปจอยนะฮะ แล้วก็คลิกที่ตรงนี้นะฮะ Speed Control นะฮะ โอเคนะฮะแล้วจะได้อย่างนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ให้คุณนี่นะฮะทำอย่างนี้ ทำตามผมเลยนะ อันนี้ต้องใช้แบบไอ้นี่นะลูกศรแบบนี้ไม่งั้นทำไม่ได้นะฮะ โอเคเดี๋ยววางบล็อกไอ้นี่ก่อนนะฮะ โอเคนะฮะหลังจากนั้นนะฮะ ถ้าคุณเนี่ยฮะวางนี่นะฮะ นี่ แล้วก็เล็งดีๆนะกดชิปกดย่องด้วยนะฮะ กดย่องแล้วก็วาง โอเคฮะ โอเค แล้วก็นี่นะฮะ ถ้าคุณจำได้ไหมฮะว่าแล้วก็ปรับไปเป็นเหมือนเดิมได้ฮะ โอเคปรับไปเป็นเหมือนเดิมเลย แล้วก็ให้คุณเนี่ยเอาคันโยกมาฮะ เอาคันโยกออกมา คันโยกอ่ะโอเคอยู่นี่ โอเคนะแล้วก็ให้ดูนะว่าไอ้ที่เราวางตรงเนี้ยมันอยู่ไหนนะฮะว่าเราจะทำการวางสวิตช์นะฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะโอเคให้กันไปนะแล้วก็ให้วางนี่สวิตช์นะฮะ แล้วตรงนี้ก็ปิดไปนะฮะ โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็ปิดไปด้วย ปิด อ้าวลืมวางเอาไม่เป็นไรนะแล้วแต่ โอเคช่างมันตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรตกแต่งก็ได้นะแล้วแต่คุณแต่ผมแนะนำจะทำอ้าว โอเคนะหลังจากที่คุณวางเหล็กอย่างนี้แล้วนะให้คุณเนี่ยวางเดี๋ยวแป๊บนึงปรับแป๊บนะฮะเมื่อกี้คัดนะฮะโอเคให้คุณเนี่ยนะวางลาวาไปเลยนะฮะตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ แล้วก็ทีนี้ให้คุณใส่ลูกดอกไปเลยนะดอก ลูกดอกนะฮะ นี่ฮะลูกดอก ใส่ไปเท่าไหร่ก็ได้นะฮะ โอเคใส่ไปเลย สัก64ชุดนะฮะ โอเคแล้วก็นี่ใส่64 โอเค แล้วอีกอันหนึ่งฮะใส่64ไปเลย เราก็จะได้ธนูไฟนะแค่นี้แหละฮะการทำธนูไฟนะฮะ นี่ อ้าว เดี๋ยววงจรเป็นไร เดี๋ยววงกด <laughs> เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวผมเปิดอันนี้นะฮะ โอเค เปิดด้วยนะ โอเคแล้วก็คุณก็เปิดไปเลยแค่นี้ก็ได้นะวงจรธนูไฟนะฮะ ง่ายไหมล่ะครับโอเคนะถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะโอเค ส่วนนี้ เจอกันคลิปต่อไปครับ